สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ เราอยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cloud Song นะครับผม อ่ะ วันนี้ครับก็เป็นคอนเทนต์สั้นๆนะครับ นั่นก็คือคอนเทนต์แจกโค้ดนั่นเองครับ อ่ะ มันก็จะมีโค้ดชุดแรกนะครับที่มีแจกครับ ก็มี สี่ โค้ดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโปรนะครับ True Wallet นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไม่ใช่เติมนะ หมายถึงว่ามันมีของให้รับฟรีด้วยนะครับ ผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำนะครับว่าเราจะต้องกรอกโค้ดไงครับ หลักๆเลยนะครับ เราต้องไปที่หน้าเว็บนะ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าเว็บให้ดู นี่ครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นหน้าเว็บหลักนะครับ ก็จะมี สี่ โค้ดด้วยกันนะครับ ตรงตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมไปดูที่ใต้คลิปนะ มันจะมีลิงก์อยู่นะครับ โอเคป่ะ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะ ให้เราก๊อปโค้ดตรงนี้ครับ แล้วก็มาใส่หน้านี้นะ เสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็เอาโค้ดเนี่ยมาใส่หน้านี้นะ อันนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ นี่ก็มาใส่หน้านี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเอง แล้วก็รหัสยืนยัน แล้วก็กดรับรางวัลนั่นเองครับ ส่วนของนั้นจะเข้าไปอยู่ในส่วนของไอคอนเพื่อนนะครับ ด้านล่างนะ ด้านซ้ายล่าง กดไปที่เพื่อน แล้วก็รับที่จดหมายนะครับ ต่อไปนะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น Pro to Wallet นะครับแพ็คหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าตรงนี้เขามีของฟรีให้รับด้วยนะครับ นี่มาอยู่นี่ฮะ เห็นไหมจะมีคำว่าฟรีนะครับ ตรงเลือกแพ็กเกจนะ กดเข้าไปครับ นี่เลย แล้วก็ไปรับของฟรีนี้ได้เพิ่มเติมนะครับ ไอเทมนะครับคุณผู้ชมรับได้ตรงนี้นะ นี่ตรงไอคอนเพื่อนด้านล่างครับ กดเข้าไป อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของจดหมายเข้ามานะครับ นี่แบบนี้เลยนะ นี่นี่ที่ผมรับมาก็คือหน้ากากหมาเมื่อกี้นะ <laughs> กดรับไปเลยนะครับ ไหนดูซิของแจกหน้ากากหมานะครับ นี่เป็นไง ใช่ป่าวะหน้ากากหมาวะ ใส่ดูซิชมผมรู้นะ ไอ้หน้ากากหมาชิบะที่ได้มานะ มันต้องเปลี่ยนเพศก่อนนะครับ อ่ะ คุณผู้ชมกดไปที่หน้ากากหมานะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนนะ อันนี้เขาจะบอกว่านำสัตว์เลี้ยงน่ารักชายเปลี่ยนเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักหญิงนะครับ ก็กดเปลี่ยนเลย อ่า ทีนี้เราก็จะใส่แล้วในตัวผู้หญิงนะครับ นี่เป็นไงล่ะ น่ารักไหม <laughs> ตอนแรกก็ว่าทำไมใส่ไม่ได้วะ อ๋อต้องเปลี่ยนเพศด้วยนะครับ เออ อันนี้เรามีค่าสีสัน ต้องใช้น้ำน้ำค้างในการอัพ โอเคช่างมันนะ อ่ะ ก็สำหรับโค้ดชุดแรกนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็เอามาแบ่งปันคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนได้รู้กันด้วยเนาะ อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ จะได้มีไอเทมนะครับ ไว้ใช้กันนะสำหรับนี้ครับ ช่องแม่น้ำตรงกลมนะครับ ในเกม Cloud Song ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า